มาแล้วนะครับ <coughs> ของโปรดพี่อ้วนมาแล้ว คืออะไรเอ่ย น้ำส้มแสนหวานจากคุณแม่คั้นให้ค่ะ อ่ะดูโชว์ให้พี่หน่อยลูก นี่นะครับ เป็นอะไรแม่เขาเรียกว่าอะไรนะ แก้วอะไรนะ แก้วหัดดื่มป่ะ
ถ้วยหัดดื่ม
โอเค ดูนะครับ ฝีมือการดูดของพี่อ้วน อันนี้คั้นจากส้มกี่ลูกคุณแม่
สองลูก
โอ้โห กินไปดูการ์ตูนไปมีความสุข
คั้นเสร็จก็แช่ตู้เย็นรอแป๊บหนึ่งประมาณห้านาที กินข้าวเสร็จก็ได้กินเลย
สุด ยอดเลยน้ำส้มหวานๆนะครับ กินเล่นไปชิวๆ กัดเงียบๆไปชิวๆ
ปิณชอบกินอะไรเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้ว อ่ะดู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 อืม ดูมือใกล้นะครับ ดูผลการดูของหมูอ้วน อื้อหือดูดูดูน้ำนะครับนี่ ดูการดูดนะครับ วันของปิณเป็นคนแปลกนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยไม่กินน้ำส้ม
ใช่
กินมะละกอ พอโตมากินน้ำส้มไม่กินมะละกอ เอ๊นี่แปลกมากนะครับ ไม่เป็นไร กินอะไรก็ได้ดูเนาะ มะละกอเราก็ไม่กินแบบลูกเดียวเราเราเปลี่ยนเทคนิคใหม่ เราผสมกับส้ม ผสมหลายๆอย่างเนาะ จะได้กินมะละกอ
สาลี่บ้างผสมแอปเปิลบ้าง
ใช่ นี่เขาไม่รู้ว่ามีมะละกอนะครับ มันคงมีครั้งหนึ่งกินแล้วขม มันก็เลยไม่กิน เขาจำได้นะครับ เราก็เลยต้องเลือกดีๆให้เขาเนาะ แบบว่าไม่ขมให้นะครับ ดูดิ ดูมันกิน ดูมันกิน ดูอ้วนกิน โอ้โห
กินแบบนี้แป๊บเดียวหมดขวดแล้วเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ดูหายใจ ดูหายใจก่อน ดูนะครับ ดูปริมาณนะ ดูนะครับ กำลังไล่กันไปแล้ว กำลังไล่ไปแล้วครับ โอ้โห หายใจคืดคาด หายใจแบบ แรงมาก นะตอนนี้คลิปนี้สองนาทีแล้วนะ จะกินน้ำส้มขวดนี้หมดภายในกี่นาทีนะครับ ลุ้นกันดูนะ ก็จะช้านิดนึงเพราะว่าดูการ์ตูนไปด้วยกินไปด้วยนะครับผม ชิลเกินนะครับ เรียกว่าสาวชิลเนาะ เป็นปินสายชิลนะคะ อยู่ต่อเนื่องนะครับเนี่ย ส้มต้องเตรียมรอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวการ์ตูนนี่เราจะเปิดเวลาให้กินข้าวเฉยๆนะครับผมเดี๋ยวเราเราจะได้อาบน้ำไปปุ๊บเราก็ปิดมานั่งเล่นกันเนาะนะครับพาพี่ปิณไปขับรถเล่นนะครับ นั่งรถเล่นเนาะนะครับผม เอาละครับ ดูต่อเนื่องดูต่อเนื่องวูบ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 เข้านาทีที่สาม หายไปอีกนิดนึงนะ อ่า มีหมุนครับมีหมุนมีหมุนครับ
หมุนโย
อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลือกส้มติดดูมันเนาะอาจจะดูดยากนิดนึงมีหมุน
เนื้อส้มนิดหน่อย
อ่า มีการมีการแบบว่า
ดีสักทีนึง
ดีดสักทีนึงชอบดีดจุกนะครับอีกทีนึง จัดต่ออีกสักรอบนึงครับ ดีดจุกนี่เป็นการแบบไล่แบบเนื้อส้มให้มันหลุดออกไปนะครับพิมพ์ฉลาดมาก อ่ะกินเข้าไป กินเข้าไป โอ้โห คายด้วยนะครับผม เอา โอ้ปากเริ่มเลอะแล้วปากเริ่มเลอะแล้วไม่เป็นไร ทีสักทีนึง โอ้โห เพลินๆไปนะครับ หมดไปเนาะวันนี้เนาะ จะกินข้าวอิ่มหรือเปล่าเนาะหมดไม่หมดสักทีเนาะ หมดไปเนาะ จะโชว์พี่ๆกินหมดไหมเนาะ เข้านาทีที่สี่แล้วนะครับปกติจะไม่ช้าแบบนี้นะครับปกติจะวูบวับวูบวับวูบวับหมดครับ วันนี้อาจจะเนื่องมาด้วยกินข้าวเยอะกินข้าวไปเกือบหมดชามนะครับผม โหดูดดูดใหญ่เลยดูดใหญ่ ดูดใหญ่เลย ดูความตั้งใจกินของเขานะครับ โอ้โห
อร่อยไหมคะ
ตีสักทีนึง ตีสักทีนึง
อร่อยไหมคะคนดี
อ่ำ คุณพ่อแม่เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่คือ ของโปรดชิ้นใหม่ของพี่ปิณนะครับคือน้ำส้มคั้น จากคุณแม่คั้นให้สดๆ ทุกเช้านะครับผม โอ้โห เขาก็กินเล่นกินอะไรไปเรื่อยๆนะครับชิวๆของพี่ปิณไปเนาะนะครับดูการ์ตูนไปมีความสุขของเขาไป มีความสุขดูขาดูขานั่งเขาก่อน เนาะชิลเหลือเกินนะครับ ชิลๆโอ้โห มองกล้องหน่อย
พี่จ๋า
ดูตานะครับดูตา ดูตาแห่งความไร้กาจของเขา
วางแผนอะไรไม่รู้เนี่ย ร้ายกาจมากเด็กคนเนี้ย ไอ้กินให้หมดค่ะ
โอ้โห โอ้โห
กินให้หมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
เอาให้หมดค่ะลูก เราจะกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คงเล่นไปสักพักหนึ่งก็กินต่อเหมือนเดิมแหละเนาะ โอเคนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ปิณด้วยนะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้พี่ปิณด้วยนะคะ พี่ปิณจะมีคลิปน่ารักน่ารักของพี่ปิณให้ชมทุกวันเลยนะคะ เอาอีก เอาอีกหน่อยเร็ว อีกหน่อยเร็ว อีกหน่อยเร็ว กินให้หมดโชว์พี่หน่อยเร็ว น้อง Pincha Family นะครับผม วันนี้ขอตัว ไปกินส้มต่อก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มเล่นแล้วครับ bye bye ครับ อ้าว ต่ออีกหน่อยก็ได้ <laughs> พี่ปิณบอกว่ายังไม่อยากจะไปนะครับ พี่ปิณขอคุยกับพี่อีกสัก โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ เอาพ่อเช็ดให้ สะบัดเล็กๆนะครับ สะบัดเล็กๆ อึ๊บ โอเค เริ่ม เริ่มกินต่อแล้วครับ เอาให้ใส่ให้หมด กินให้หมด ดูขึ้นมา โอ้โห ดูขึ้นมาแล้ว
พอให้พี่ให้พี่ดูเท้าหน่อยให้พี่ดูเท้าหน่อย
ดูเท้า ดูเท้า ฟืบ ดูนี่ดูท่านะครับ ท่านั่งของสาวคนนี้นะครับผม นี่นะครับผม สุดนะครับ เป็นคนที่สบาย เป็นคนสายชิลนะครับผม ชอบชิลๆ โอเค พี่ปิณไปกินส้มแล้วก็อาบน้ำก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บายบาย
บ๊ายบาย